หากเราหมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษที่ หกสิบ โลกกำลังตกอยู่ในสภาวะที่สับสนวุ่นวาย ภาพฝันอันสวยงามของยุคฮิปปี้ หรือบุปผาชน ที่เชื่อในเรื่องความรักและสันติภาพกำลังเริ่มพังทลายลง สงครามเวียดนามกำลังดุเดือด การจลาจลเกิดขึ้นในหลายเมืองใหญ่ และยาเสพติดเริ่มส่งผลร้ายมากกว่าความสุขสำราญ ดนตรีร็อกในยุคนั้นที่เคยสดใส เริ่มต้องการอะไรที่หนักหน่วงขึ้น รุนแรงขึ้น เพื่อสะท้อนความเป็นจริงที่โหดร้ายของโลก วันนี้เราไม่ได้จะมาคุยกันแค่เรื่องวงดนตรีวงไหนเท่กว่ากัน แต่เราจะเจาะลึกลงไปถึงทฤษฎีทางดนตรีที่อยู่เบื้องหลังความหนักหน่วงนั้น เราจะไปดูกันว่าทำไมอุบัติเหตุเพียงครั้งเดียวในโรงงานอุตสาหกรรม ถึงเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ดนตรีไปตลอดกาล และทำไมคู่เสียงดนตรีที่เคยถูกห้ามใช้ในศาสนจักรยุคกลาง ถึงกลับมาดังกึกก้องอีกครั้งในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในห้องอัดเสียงหรูหรา แต่เริ่มต้นจากเมืองอุตสาหกรรมที่เต็มไปด้วยควันพิษ และเสียงเครื่องจักรในประเทศอังกฤษ และเรื่องราวการกำเนิดของ Heavy Metal จะเป็นยังไง ไปฟังกันครับ เมื่อพูดถึงจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของ Heavy Metal นักประวัติศาสตร์ดนตรีส่วนใหญ่จะชี้เป้าไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง นั่นคือเมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษในช่วงปลายทศวรรษที่ หกสิบ เบอร์มิงแฮมไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวที่สวยงาม แต่เป็นเมืองอุตสาหกรรมหนัก เต็มไปด้วยโรงงานถลุงเหล็ก โรงงานประกอบรถยนต์ และโรงไฟฟ้า สภาพแวดล้อมที่นั่นอึมครึม ท้องฟ้าเป็นสีเทา และเสียงที่ผู้คนได้ยินทุกวัน ไม่ใช่เสียงนกเช้า แต่เป็นเสียงเครื่องจักรปั๊มโลหะที่ดังสนั่นหวั่นไหวอย่างต่อเนื่อง สภาพแวดล้อมเช่นนี้แหละที่หล่อหลอมวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขึ้นมา พวกเขาไม่ได้มองเห็นทุ่งดอกไม้แบบวัยรุ่นในซานฟรานซิสโก แต่พวกเขาเห็นความแข็งกร้าวของเหล็ก และความสิ้นหวังของชนชั้นกรรมาชีพ หนึ่งในนั้นคือชายหนุ่มที่ชื่อโทนี่ไอออมมี่ มือกีตาร์หนุ่มผู้มีความฝันอยากจะเป็นนักดนตรีอาชีพ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น วันหนึ่งก่อนที่เขาจะลาออกจากงานโรงงานเพียงไม่กี่วัน อุบัติเหตุจากเครื่องตัดโลหะได้ตัดเอานิ้วกลางและนิ้วนางมือขวาของเขาขาดหายไป สำหรับนักกีตาร์นี่คือจุดจบ